สวัสดีครับพี่น้องครับผมเชษฐ ช.ทุ่งทองเชียงใหม่นะครับ เช้าวันนี้เช้าวันพฤหัสนะครับยี่สิบสี่มีนาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าตอนนี้อยู่ที่ตลาดวัวบ้านบวกแหย่งสันกำแพงเชียงใหม่นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามาชมตลาด ของบ้านบวกแหย่งนะครับฝนมันตกหน่อยนะครับงัวอาจจะบนักนะครับผมแต่ก็พอมีอยู่ มาดูราคาตลาดนี้กันนะครับ มาดูเปิดตัวกับแม่สาวน้อยสาวนี้ครับผมอ่า แม่สาวสาวน้อยนะครับผมอ่ารุ่นลูกกับอ่า งามครับอ่าสูงสักเมตรสามสิบห้าเนี่ยครับผมเมตรสามสิบเจ็ดสามสิบห้าสามสิบเจ็ดครับนี่สาวน้อยนะครับผมนะเนื้อตัวดีอยู่ครับ อ่าเนี่ยนะครับผม เนี่ยเนี่ยสาวน้อยนะครับผม อ่าให้ดี เนี่ย พ่อตัวใดตัวนี้ สามหมื่นห้านะครับราคานะครับผมหน้าตาดีครับอ่า อ่าจะได้อยู่เนื้อหนังก็ดีครับสาวน้อยนะครับสามหมื่นห้า สูงประมาณร้อยสามสิบเจ็ดนะครับร้อยสามสิบห้าบวกน้อยๆเอาก็มามาเมืองตัวเมืองนี้ตัวไหนพ่อ ตัวนี้หมื่นเจ็ดต่อ อ่าตัวนี้หมื่นเจ็ดนะครับนะเมืองเขานะครับเนี่ยพี่น้องครับสำหรับที่ถามหัวเมืองนะครับ อ่าสูงประมาณเมตรสิบนะครับผม เนี่ย ตัวนี้นะครับหมื่นเจ็ดตัวนี้เหรอ ตัวนี้สองหมื่นปลายครับ เนี่ยสูง เมตรสามห้าครับประมาณเมตรสามสิบ สามเจ็ดเกิงครับตัวนี้ นี่ครับต่อได้อยู่ราคานะครับผมเนี่ยครับเจ้าของวันนี้ผสมเอารุ่นจิ๋วมาครับผมอ่าผสมครับผมพี่น้องสนใจโทรมาครับมาต่อรองเอาครับพ่อขอบคุณครับ ครับ อ่ามาดูกู้แม่ลูกนี้นะครับพี่น้องครับอ่า ลูกแม่นะครับลูกตัวแม่นะครับนี่ลูกมันกำลังเกิดนะครับ เนี่ยน้ำนมเต็มวางขาอยู่ครับผมนี่ เอ่อ นี่ครับเกิดได้สิบห้าวันนะครับ แม่สูงประมาณร้อยสามสิบห้าครับลำตัวยาวๆเป็นลูกแม่นะครับผม อ่าราคาห้องอยู่เจ็ดหมื่นห้านะครับพี่น้องครับ อ่าราคาห้องเจ็ดหมื่นห้านะครับพี่น้องสนใจก็ อ่าโทรมาหาผมได้เลยนะครับผมอ่ามาดูตัวได้เลยโทรมาได้เลยครับ นี่นะครับกู้แรกนะครับผมอ่าเจ็ดหมื่นห้านะครับ อันนี้ครับผมนี่ ลูกแม่นะครับผมเกิดได้สิบห้าวันนะครับ อ่าแม่สูงประมาณร้อยสามสิบห้านะครับ เนี่ยกู้แรกนะครับเจ็ดหมื่นห้า อ่ะ มาดูคู่นี้ครับแม่นี้ใหญ่ขนาดแม่นี้ใหญ่ครับเอาสูงร้อย ใหญ่หนาๆประมาณครับสูงประมาณร้อยห้าสิบนะครับท้ายมันครับ นี่ครับใหญ่หนานะครับนี่ลูกมันนะครับกำลังเกิด ตัวนี้ลูกปูนะครับ ตัวนี้ลูกปูนะครับผมเนี่ย อ่ากำลังเกิดเหมือนกันนะครับอ่า อ่า อ่านี่นะครับอ่า ตัวนี้ลูกปูนะครับผมแม่ร้อยห้าสิบหนาๆใหญ่ราคาเก้าสิบปลายนะครับผม เก้าสิบปลายครับพี่น้องสนใจโทรมาหาผมได้เลยนะครับ เอ่อเข้ามาได้เลยครับมาดูตั๋วมาต่อรองเอาครับผม นี่นะครับ แม่ อ่าหนาๆใหญ่ๆนะครับผมเอา เก้าสิบไปนะครับ ราคา นี่นะครับพี่น้องสนใจก็โทรมาครับ มาดูตัวมาต่อรองเอาครับผม ครับเนี่ยครับตลาดนี้วันนี้นะครับผม โทรมาครับสองคู่แม่ลูกนะครับเพิ่งใจโทรมาครับผม แดงห้องสามหมื่นเนาะ ครับ อันนี้แหมกู้นะครับผมงัวปูนะครับผม กู้นี้นะครับสำหรับ อ่าเข้าขุนหรือว่า อันนี้นะครับผมเนี่ยเม็ดสามสิบสามสิบถึงเม็ดสามสิบห้ากู้นี้นะครับหกสิบไปนะครับหกสิบกว่า ครับเป็นลูกผสมเล่มันครับผมตัวนี้นะครับ ใหญ่ๆหนาๆนะครับผมนะ นี่ครับ อ่านี่ตัวนี้ห้องตัวแดงนี่สามหมื่นนะครับอ่าถ้าเป็นตัวแยกเนี่ยสามหมื่นครับตัวแดงนี่นะครับผม กู้นี่หกสิบกว่าๆนะครับพี่น้องสนใจโทรมาครับ โทรมาหาผมนี่นะครับผมเข้ามา เข้ามาหาผมได้เลยครับมาดูตัวได้เลย อ่านี่นะครับ อ่าพี่น้องโทรมาครับผมคู่นี้งัวปูนะครับสำหรับสนใจนะครับผมผู้ที่สนใจงัวปูนะครับ แล้วก็สองคู่แม่ลูกนี้นะครับมาดูตัวได้โทรมาได้เลยครับ ขอบคุณครับผมเดี๋ยวไปดูตรงอื่นข้างในต่อครับ อืม
ผมผูกไว้
อ่าอ่ามาพอกู้นี้ครับ ตัวใดครับไอ้กู้นี้
นะครับ
เนี่ย
ปูนี่สามหมื่นห้าผม
กู้นี้สามหมื่นห้านะครับเนาะอ่าถ้าเป็นตัวแล้วครับตัวปูตัวไหน
โอ้สิบแปดผม
ตัวปูสิบแปดตัวตัวแม่นะครับ
ครับราคาก็อยู่สิบเจ็ดผม
อ่าตัวนี้ก็สิบเจ็ดนะครับ อ่าอันนี้แม่นครับ เนี่ยเนี่ยนะครับอันนี้หมื่นเจ็ดนะครับผม ตัวแม่นี่หมื่นเจ็ดนะครับ อ่าเม็ดซาวนะครับผมตัวผู้นี่สิบหมื่นแปดนะครับ กู้สามหมื่นห้าครับนี่ ถ้าใครหาปล่อยหาเลี้ยงอยู่อ่ะมา ชมมาดูตัวมาต่อรองเพิ่นได้ครับนี่ครับเจ้าของเพิ่นอ่าไอ้อย่างครับผม
การผม
ไอ้การเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ห้าสี่
ศูนย์ห้าสี่
สามสามสี่ศูนย์
สามสามสี่ศูนย์นะครับอ่าเนี่ยพี่น้องที่ อ่าสนใจนะครับผมไปปล่อยสวนอันนี้ มาดูตัวมาต่อรองไอ้เขาเอาครับโทรมาขอบคุณครับไอ้มันๆครับครับ เนาะ
ใช่
อ่ามาพออันนี้แม่เปียวนะครับผม อ่าอ่าแม่มุกนะครับเปียวนะครับผมสูงประมาณเมตรสี่สิบครับเท่าไหร่ครับพ่อนี่
ห้องสามหมื่นเอ็ด
ห้องสามหมื่นเอ็ดนะครับ เนี่ย ราคาห้องอยู่สามหมื่นเอ็ดนะครับสูงประมาณร้อยสี่สิบครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับผม ราคากะห้องนะครับผมต่อรองได้ราคา
หัวขอมัดสีไว้ครับ
สามหมื่นเอ็ด นี่นะครับสูงเมตรสี่สิบ
ก็มองวอม
มีครับ
เอาหัวแม่เมืองไปเลทให้มันว่า
อ่า นี่นี่เจ้าของงัวครับลุงอย่างครับ
ลุงทอง
ลุงทองเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
หนึ่งแปดหนึ่ง
หนึ่งแปดหนึ่ง
หกสี่หนึ่งเก้า
หกสี่หนึ่งเก้าครับผมพี่น้องสนใจโทรมาหาลุงทองครับมาพอตัวมาต่อรองได้นะครับเนาะ ครับขอบคุณครับผม
อันนี้อย่างไรพิเศษ ผู้นม
อ่ามาพองัวนมครับงัวปูนะครับผมเนี่ย อ่ะ เนี่ยงัวนมนะครับ กู้นะครับ ผมนี่มีสองตัวนะครับ นี่แหมตัวตัวใดล่ะกูนี่
สามสิบปลาย
สามสิบปลายครับ ตัวละหมื่นปลายครับ ตัวละหมื่นปลายครับ
สามสิบเจ็ด
สูงประมาณเมตรสามห้าบ่เกินเมตรสามสิบนะครับ นี่สามสิบเจ็ดนี่ กู้หนึ่งนะครับ ผมนี่อ่ะนี่สองตัวครับอ่านี่เจ้าของงัวครับผมไอล่าครับจำนูนฟาร์มพี่น้องสนใจโทรมาครับงัวนม
วันนี้ได้เงินนมมา
รุ่นจิ๋วมีก่อ
รุ่นจิ๋วนะของเปิ้ลปุ่น
อ๋อ
นั่นสามหมื่นปลาย
อ่า อยู่บ้านเนาะ
เออนั่นสองหมื่นปลาย
อ่าอ่านะครับ
อยู่บ้านมีแล้วครับหมดละ
อ่าหมดแล้วอยู่บ้านนะพี่น้องสนใจโทรมาครับนะใส่เบอร์โทรไว้ให้ครับ นี่ครับผมไอล่าขอบคุณครับไอ้มันมันครับ ครับ อ่ามาชมแม่สาวแดงหนึ่งตัวครับ
สามสิบปลาย
อ่านี่ครับผมสูงประมาณเมตรสามสิบห้าถึงเมตรสามสิบเจ็ดครับท้ายมันประมาณนี้ครับ แม่สาวแดงนะครับผมนี่เนี่ยได้ได้ผสมหรือยังครับ
ยังครับ
ยังเนาะรอนะครับ รอผสมอยู่นะครับ ผมอ่าแม่แดงนะครับตัวใดครับสามสิบ
สายห้า
สามสิบห้าสามสิบห้าราคาห้องอยู่นะครับ ผมสามสิบห้าอ่าพอฟังพอต่อนะครับ ผมพี่น้องครับ เนี่ยราคาสามสิบห้าครับ มาพอต่อได้ครับผม อ่าเนี่ย ราคากับพอฟังนะครับ พี่น้องครับ พอฟังพอต่อมาดูตัวครับ อ่ามาดูตัวมาต่อรองเอาครับ ผมสามสิบห้าสภาพงัวก็สดอยู่นะครับ ผมอ่านี่เจ้าของงัวลุงหยัง
สัก
ลุงซักเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
ห้าเจ็ดห้า
ห้าเจ็ดห้า
หกหนึ่งสองสอง
หกหนึ่งสองสองครับงัวอยู่บ้านอย่างครับผม
บ้านแม่หาด
แม่หาดครับพี่น้องสนใจครับ โทรมาครับผมสามสิบห้านะครับ ราคาห้องนี่ครับผมเข้าใจเนอะพี่น้องผมว่างัวตัวนี้น่าซื้ออยู่นะครับ สมบูรณ์ดีนะครับนี่
สมบูรณ์ดีสมบูรณ์ดี
อ่าสมบูรณ์ดีนะครับ ผมลุงซักว่าสมบูรณ์ดีครับ ขอบคุณครับผมมันๆครับ ตัวแล้วอ่ามาพอลูกกระทบหนึ่งตัวครับ ผม ลูกกระทบครับ อ่า หูเลยปากสูงประมาณอ่าร้อยห้าสิบเกือบเกือบร้อยร้อยห้าสิบมีครับบ่ใช่เกือบละร้อยห้าสิบมีสาวนะครับ อ่า ลูกกระทบท้ายร้อยห้าสิบอายุสิบแปดเดือนนะครับ ผมเท่าไหร่ครับลุงคิดสี่สิบห้าครับ ราคาห้องอยู่ครับต่อรองได้นอราคานี้ อ่า นี่ครับผม อ่า
เก่าครับ
วันนี้ลุงคิดรูปแต่งตัวรอครับผม
เจ้าเก่า
อ่า เจ้าเก่าครับ เดี๋ยวใส่เบอร์โทรไปเถอะเพิ่งใจโทรมานะครับเนาะ ต่อรองได้ ขอบคุณครับผม นี่ นี่นะครับ ลูกกระทบอ่ะเหมาะสูงร้อยห้าสิบ
สีแดงนี่เด็ดอะ
ครับ อ่า มาพอกู้ไม่ลูกนะครับ อีกหนึ่งกู้ลูกลูกตัวปูนะครับ ผมเนี่ย ได้กี่วันเนี่ยครับเนี่ย พอได้เดือนปลายนะครับ ผมนี่นะครับ ลูกปูนะครับ ลูกแดงนะครับ ผมแม่เริ่มแจแล้วครับ เนี่ยแม่มันนะครับ เริ่มแจแล้วครับ เนี่ย ครับผม อ่ายังมาใส่เตื้อครับ มันกำลังใหม่อยู่ครับ ผม นี่ครับ แม่แม่มันนะครับ แจนะครับ เนี่ยมันห้องอยู่นะ มีน้ำออกมาแล้วครับ ลูกได้เดือนปลายลูกแม่แจมาแล้วครับ รอบแรก แต่ว่ายังบ่ได้ใส่ยังบ่ได้ผสมนะครับ คู่นี้คู่ไม่ลูกเท่าไหร่ครับไอ้ เท่าไหร่ครับผม
ห้าสิบห้าครับ
ห้าสิบห้าราคาห้องอยู่นะครับ ผม เอ่อต่อรองได้อยู่นะครับ มีกี่ตัวครับเนี่ย อ่านี่นะครับ คู่แม่ลูกนี้ห้าสิบห้านะครับ ลูกปู้นะครับ ลูกแดงดีอยู่ฮะ ห้าสิบห้าต่อรองได้ครับ ผมอ่ามานี่แหมตัวครับ ตัวปูตัวปูนี่ก็ได้ครับ สามสิบเจ็ดนะครับ ผม นี่ครับสามหมื่นเจ็ดนะครับ เม็ดสี่สิบนะครับ ท้ายสูง สามหมื่นเจ็ด นะครับ ผมนี่ นี่นะครับ ผม นี่เจ้าของวัวครับเอ่อช่าง ช่างดีนะครับ ผมเบอร์โทรเบอร์เก่านะครับ ผมครับพี่น้องสนใจเดี๋ยวผมใส่เบอร์โทรไปให้มาต่อรองครับ ขอบคุณครับ
สี่สี่
อ่ามาพอเอ่อแม่ชุดนี้ได้ได้ได้ใส่หรือยังเนี่ย
ใส่แล้วใส่แล้วผมจะเข้าเดือนแล้ว
เขาเขาใส่ป้อมาเนาะ
เออพ่อพัน
อ่า อ่าพ่อพันธุ์คุมฝูงนะครับเอ่อแม่นี้นะครับ ผมสูงประมาณร้อยสี่สิบประมาณนี้บ่เกินนี้ครับร้อยสามสิบเจ็ด
จะเข้าเดือนละ
อ่า
ให้เพจเดินใส่
เออนมมันลงมาแล้วนะครับ ผมนมลงแล้วลม เริ่มนี่แล้วครับผมจะแปดแปดเดือนปลายได้ตั้งแต่ก็สี่หมื่นปลาย
สี่หมื่นสี่เดี๋ยวนี้
สี่หมื่นสี่ครับแม่นี้นะครับอ่าสี่หมื่นสี่ แม่นี้นะครับ ผมสี่หมื่นสี่ อ่าแม่แรกนะครับ แม่นี้เหรอ แม่นี้เท่าไหร่
สามหมื่นสี่
แม่นี้สามหมื่นสี่นะครับ
หกเดือนไปแล้ว
แม่นี้ก็ท้องเดือนปลายนะครับ ผม ตัวมันเลื่อมแล้วนะครับ ผมท้องแล้วนะครับ เดือนปลายนะครับ ผม อ่าได้เดือนปลายฮะ
หกหกเดือนไปแล้วนมลง
อ๋อหกเดือนปลาย <laughs> ได้ยินว่าเดือนปลายสมมตินะครับหกเดือนปลายนะครับอ่า อันเนี้ยเลื่อมแล้วนะครับนะเม็ดสามสิบหน่อยๆครับ ผมเม็ดสามสิบห้า
นี่นี่ก็เดินต่อ
อ่าตั้งแต่ก็สี่สิบสาม
สามสี่
สามสิบสี่ครับผม
นี่ห้าสิบแปด
เอ่อเอ่อ อันนี้ห้าสิบแปด
สายสายครับ อันนี้จะเข้าเดือนเดียว
ผสมที เค ศูนย์สองศูนย์ครับผมนี่
เข้าเดินต่อวาแล้ว
อ่า เก้าเดือนแต่ว่าครับผมอ่า ที เค
ห้าสิบแปด
อ่าตัวนี้ห้าสิบแปดนะครับผมอ่าเนี่ย อ่า อ่า สูงประมาณร้อยสี่สิบห้าครับ แม่นี้ห้าสิบแปดนะครับ อ่า เนี่ยแม่นี้เอาใบมาผ่อนกันไหม อ่าพี่น้องสนใจก็โทรโทรมาต่อรองก็ได้ครับผมเนี่ยใบ ที เค ศูนย์สองศูนย์นะครับผมอ่าวิไลฟาร์มนะครับผม อ่าหลอดอยู่นี่ครับผมนี่ นี่นะครับผมอ่าผสมมาที่
เข้าเดินต่อวาเนี่ย
สิบสามมิถุนายนหกสี่นะครับอ่า ห้าสิบปลายครับนี่เจ้าของงัวไอ้น้อยครับผม
ครับครับ
พี่น้องปวงใจโทรมาครับใส่เบอร์ไว้เถอะขอบคุณครับไอ้ผมมันๆครับ
ครับครับ
อันนี้นะครับพี่น้องครับ <laughs> พอดีเมื่อตะคืนมันมีฝนลงนะครับผม อ่ามันจะค่อนข้างลำบากนะครับ เข้ามาในพื้นที่ตลาดนะครับ มันจะติดลมนะครับ อันก็มีวัวที่จอดอยู่ด้านนอกก็มีนะครับ <laughs> ผูกอยู่ด้านนอกก็มีนะครับ เนี่ยนี่ครับ อ่ามี วัวมีควายนะครับเพิ่นเอาบักก้าเอารถเข้ามานะครับ ผม นี่ เนี่ยครับ มันติดลมนะครับ ผม นี่วัว นั่นนะครับ ผม น่ะติดแล้วครับ ผมมันมืดแล้วครับ อ่าอันนั้นรถลุงชิดครับ ผม ติดแล้วครับ เนี่ย มีตั้งนอกนี่ก็มีนะครับ ผมนี่ วัว พอดีมันทุลักทุเลหน่อยนะครับ วันนี้ ครับผม ครับผมติดลมครับ วันนี้สวัสดีครับพ่อนั้น อ่า วันนี้มันติดลมครับธรรมชาติแต่คืนฝนมันตกนะครับ อ่าว่าแต่คืน เดี๋ยวกำลังจะปรับปรุงตลาดนะครับนี่ด้านนอกนี่ก็มีนะครับ ผมนี่ อ่ารถเข้าไปมันได้นะครับ พี่น้องครับ อ่า พอดีฝนมันตกลงมาหนักนะครับ วันสองวันนี้ครับ เนี่ยอย่างเงี้ยครับพี่น้องครับ ลงรถมาได้ครับ มันติดลงนี่นะควายนะครับ อันนี้ของใครป้าของป้ากะ เนี่ยครับเอา อ่า ลงรถมาได้ติดลมครับ อ่า ควายน้อยครับ พี่น้องครับกำลังงามครับ อ่าเนี่ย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  ตัวนี้ อันนี้ตัวเท่าไดป้าเนี่ย
สอง
ตัวหมื่นสองปะหมื่นสองห้าร้อยนะครับ อ่า พี่น้องครับเนี่ย เอ่อตัวแม่ก็มีนะครับ ผม ตัวแม่ก็มีควายนะครับ ผมเนี่ยมีสี่ตัวนะครับ ตัวเมื่อกี้ครับ อ่าหนุ่มครับ ควายน้อยนะครับ ผมนี่ อ่าตัวแม่ตัวผู้หมื่นสองห้าร้อยนะครับ ตัวเมื่อกี้ นี่พี่น้องสนใจนะครับใครสนใจควายนะครับ ผม นี่เจ้าของควาย ป้อหยางป้อหยาง
บอดนั่น
ป้อนั่นเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์สองเจ็ด
ศูนย์สองเจ็ด
สี่แปดหกเจ็ด
สี่แปดหกเจ็ดครับ พี่น้องครับที่สนใจควายครับ อามาโทรมาครับผมมาหาโทรมาหาพ่อครับมาฟอตัวครับ ควายหนุ่มนะครับ ผมตัวมื่นปลายครับ ผมใครอยากเลี้ยงควายก็ สนใจโทรมาหาพ่อครับมาต่อรองกันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับขอบคุณครับผมมันๆครับ
ครับ
ที่สี่
อ่า
เออกูไม่รู้ที่สิบ
อ่านี่ครับพี่น้องครับ นี่สำหรับพี่น้องที่ถามผมเข้ามานะครับงัวเมืองมีก่อนนี่ครับพี่น้องครับ
รอเยอะ
อ่า อ่ากู้ไม่ลูกก็มีนะครับ ผมเนี่ยงัวเมือง เนี่ยกู้ลักษณะนี้
หมื่นห้า
เนี่ย ราคาหมื่นปลายครับผม เนี่ยลูกนะครับ ผม เป็นแม่ลูกนะครับ ผมหมื่นปลายก็มีนะครับ ผมนี่ราคาเป็นแม่ลูก
หมื่นป่ามีสามคู่คน
นี่ นี่ครับผม เนี่ย เนี่ยนะครับ ผมงัวเมืองครับพี่น้องครับ เนี่ย ที่ถามเข้ามานะครับ ผมบนรถนะครับ นี่นี่มีมีนะครับ ผม กู้หมื่นปลายครับอันเจ้าเจ้าเจ้าของเพิ่นมีตังใดครับ ผม อ่านี่ นี่ นี่ เนี่ยครับนี่นี่อ่ะเจ้าของครับผมอันกู้ไม่ลูกมันมีตั้งแต่ราคาเท่าไหร่ครับผม
มีสิบห้าปลายขึ้นไปครับ
เออสิบห้าปลายหมื่นปลายนะพี่น้องครับหมื่นห้าครับผม กู้ไม่ลูกนี่ครับ นี่ เดี๋ยวผมขึ้นไปถ่ายตำบลให้พอครับ นี่ครับพี่น้องครับงัวเมืองนะครับผม อ่าลูกติดตัวน้อยๆก็มีนะครับผมเนี่ย นี่นี่นี่งัวเมืองครับเป็นกู้แม่ลูกนะครับ นี่ ตัวหมื่นปลายนะครับหมื่นห้าขึ้นครับผมกู้กู้หมื่นห้าครับ อ่าเดี๋ยว
ครับผม
อ่าเบอร์โทรครับผม
ศูนย์หกสามครับ
ศูนย์หกสาม
เก้าหกหนึ่ง
เก้าหกหนึ่ง
สามสามสี่แปดครับ
สามสามสี่แปดอ้ายอย่างครับ
อ่านครับ
อัด
ครับ
ครับพี่น้องสนใจนะครับเพิ่งใจโทรมาครับมาดูตัวมาต่อรองเอาครับผม
ประมาณนะครับ ครับผม
ขอบคุณครับมันๆครับ
ครับผม
อ่าครับพี่น้องครับนี่นะครับบรรยากาศซื้อขายนะครับอ่าก็จะประมาณนี้ครับตลาดใหม่นะครับเนาะ มาแอลครับพี่น้องครับเอางัวเอาควายมา อ่าช่วยกันครับพี่น้องเลี้ยงงัวครับผม มาแอลครับผมมาเอางัวเอาควายมาซื้อมาขายมาแลกเปลี่ยนกันครับก็คึกคักอยู่ราคากับพอฟังอยู่ครับ อ่ามันกับมานักนะครับสำหรับวันนี้อ่าผมก็ ถ่ายให้ชมคร่าวๆแล้วนะครับตามตามตามตัวงัวนะครับงัวก็ยังมานักอ่า เนี่ยบรรยากาศการซื้อขายกับต่อรองกันอยู่ครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ดีครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ